วันนี้ก็ถือว่าเป็นคำพยานที่ จะบอกว่าตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาเป็นคำพยานที่ใหญ่มากและเป็นคำพยานพระคุณซ้อนพระคุณ ขอเล่าก่อนนะคะว่า ตัวต้าเนี่ยก่อนมาเป็นคริสเตียนเนี่ยต้าเจอปัญหาชีวิตเยอะมากทุกคน แล้วปัญหาชีวิตเนี้ยเราไม่สามารถตัดได้หนีไม่ได้นะคะ คนนั้นก็คือแม่นะคะ ก็ตอนนั้นน่ะต้าปัญหาเนี้ยทำให้ต้าเกือบฆ่าตัวตายด้วย แล้วก็เป็นโรคแบบนอนไม่หลับทำทุกวิธีทางต้าไปพึ่งหลาย ๆ ทางเลยอะไปปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นก็ไม่สามารถช่วยได้ และตัวแม่เองอะค่ะก็สร้างปัญหาให้กับต้า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหนี้สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดการพนันติดเหล้า หรือพูดอะไรก็ไม่เคยฟัง ทุกครั้งที่แม่โทรหาต้านะคะ จะโทรมาแค่แก้ปัญหานี้ให้หน่อย ขอเงินหน่อย โอนเงินให้หน่อย มีอยู่แค่นี้ จนบางครั้งต้าจนถามว่าแม่โทรหาหนูอะ ถามว่าหนูกินข้าวหรือยังได้ไหม คือมันรู้สึกน้อยใจเนาะ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกทุกข์กับสิ่งเนี้ยเราหาเงินมาได้แค่ไหนก็ตามทุกคน มันเหมือนถังที่เข้าแล้วรั่วออกไปจากแม่หมดเลย ทางครอบครัวนะคะ จนเราอ่ะไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้ว ตอนนั้นเลยตัดสินใจบอกว่า ก่อนต้าเป็นคริสเตียนเนาะบอกแม่ว่าแม่ไปบวชได้ไหมสัก3 เดือน เดี๋ยวใช้หนี้ให้หมดแม่บอกเอา แม่ก็ไปโกนหัวอะไรทุกอย่างเลยสุดสรุปแม่อยู่6 เดือนออกมา หายไหมไม่เป็นเหมือนเดิม ก็เลยเอาไปเรียนสัมมนาออกมาเป็นเหมือนเดิมแต่ก็บอกฉันจะทำยังไงกับแม่ฉันดี คือสงสารเขาเนาะเพราะตอนนั้นแม่มีปัญหาตรงเนี้ย เพราะเขาอ่ะผิดหวังกับความรัก คือตั้มไม่โทษแม่นะ แต่รู้สึกสงสารไม่รู้จะแก้ยังไง เขาหย่ากับคุณพ่อนะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนแบบเสียหลักไปเลยอ่ะเหมือนแบบดึงตัวเองกลับมาไม่ได้ สุดท้ายค่ะวันนั้นต้าได้มารู้จักกับพระเจ้า ผ่านเพื่อนแนะนำนะคะ แล้ว ต้าก็เลยแบบรับเชื่อ แล้ววันแรกนั้นน่ะที่ต้ารับเชื่อทุกคนรู้ไหมว่า วันที่พระเจ้าแตะต้าครั้งแรกอ่ะสิ่งที่ต้าพูดออกมาจากปากคือช่วยแม่ลูกด้วย ช่วยเธอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหน่อย คือ แม่คือทุกอย่างที่ต้าอยากจะให้เขาดีขึ้นเพราะต้าหมดหนทางแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรช่วยเขาได้เลยทุกคน จนวันที่ต้ารับเชื่อเสร็จปุ๊บมันเหมือนอยู่ดีๆอ่ะ สิ่งที่ต้ากังวลถูกยกออกสิ่งแรกนะคะ ความเชื่อนั้นถูกยกออกก่อน แล้วต่อมาค่ะต้าโทรหาแม่แล้วบอกว่าแม่คะ หนูเชื่อพระเจ้าแล้วนะ แม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหม พระเยซูมาช่วยเราให้รอด แล้วบาปทุกอย่างที่แม่เคยทำจะถูกยกโทษและชีวิตแม่จะเปลี่ยน แม่ก็เชื่อง่ายๆ แม่เอา แล้วต้าก็พาแม่รับเชื่อค่ะ พอรับเชื่อเสร็จปุ๊บตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ คุณแม่ เปลี่ยนไปเยอะมากทุกคน แม่เลิกการพนัน แม่เลิกกินเหล้า ยังไม่พอค่ะทุกคน แม่ขายของดีมาก พระเจ้าอวยพรลูกค้าเข้าร้านเขาทุกวันทุกวัน ปีแรกแม่ออกรถยนต์ป้ายแดงได้ ยังไม่จบ ต่อมาช่วงโควิด คนเขาเจอปัญหาชีวิตแม่ไม่เคยเจอ แม่มีตังค์เก็บเก็บ เปลี่ยนจากรถคันแรกเป็นรถคันที่สองที่ดีขึ้น แล้วก็โทรมาหาต้าอีกว่า ลูก ตอนเนี้ยแม่มีตังค์เก็บในบัญชีธนาคารเยอะ นี่อวดด้วย ถ้าลูกมีปัญหาหรือต้องการจับหยิบจับใช้ ให้บอกแม่นะ แม่มีให้ ทุกคนคิดดูนะว่าทุกๆสายที่เขาโทรมาแต่ละครั้งอะ เขาโทรมาขอเงินให้ปัญหาอะไรทุกอย่างเรา แต่พระเจ้าเปลี่ยนปัญหาให้เป็นพระพรค่ะทุกคน ตลอด 4 ปีที่ต้าเชื่อพระเจ้ามาเนี่ย พระเจ้าทำอะไรในชีวิตแม่ต้า คือพระเจ้าทำในชีวิตแม่ต้า แต่ต้ารู้สึกว่ามันเป็นพระพรมากกว่าที่พระเจ้าให้ต้าแบบทางเงินทองหรือรถอีก เพราะนี่มันคือชีวิตคนที่เรารักแล้วพระเจ้าเปลี่ยนมาเป็นพระพร แล้วล่าสุดเลยค่ะทุกคน ล่าสุดนี้ สัปดาห์ที่ผ่านมา แม่เพิ่งไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินเงินสดค่ะ ไม่รู้ว่าแม่เอาเงินมาจากไหน แต่รู้ว่าพระเจ้ารักเขามาก แล้วอวยพรเขาให้เขา ตั้งตอนแรกที่เขาบอกเขาจะซื้อบ้าน ต้าถาม แม่มีเงินเหรอ แม่จะเอาเงินไหนมาซื้อ แม่จะกู้ป่ะ บอกแม่ ไม่ ฉันมีเงินสด ฉันจะซื้อเงินสดค่ะ คือแบบ คืออยากจะบอกว่า ต้าอยากจะหนุนใจนะคะว่าคำพยานหลังจากต้าได้ยินเรื่องราว ต้าจำเรื่องราวของแม่แล้วล่าสุดเนี้ย ข้อพระคำของพระเจ้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ที่พระเจ้าบอกว่าใครที่เชื่อฟังพระองค์ แล้วทำตามคำสั่งของพระองค์ทุกอย่าง ไม่หันไปซ้ายหรือขวา พระองค์จะอวยพรเราทั้งทุ่งนา ทุกที่ที่เราอยู่ พระองค์จะยกเราขึ้นสูง แล้วจะเป็นผู้ให้คนอื่นมายืมเรา เราจะไม่ยืมคนอื่น สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของแม่แล้วก็ของต้า แล้วรู้สึกว่าแบบคำตรงเนี้ยของพระเจ้าเป็นจริง มันมีชีวิตทุกคน อยากให้ทุกคนเชื่อแล้วแบบระวังที่จะไม่ทำตามคำของพระเจ้า แต่ให้ท่องคำนี้ทุกๆวันให้ขึ้นใจ แล้ววางใจในพระเจ้าว่าแค่เราทำหน้าที่ของเราเชื่อพระองค์ วางใจพระองค์ แล้วก็ขอพระองค์ในทุกๆวัน พระองค์จะทำชีวิตเราให้เป็นเหมือนที่ต้าได้รับ แล้วก็ครอบครัวของต้าได้รับ ไม่ได้แค่เรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้แม่แต่งงานใหม่ได้สามีที่ดี แล้วก็คนที่รักเขา ตอนนี้ต้าเห็นว่าเขาได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเจ้าให้เขา ก็อยากให้คำพยานเนี้ย ทุกคนที่เชื่อก็จะได้รับ แล้วขอให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วย ขอบคุณ ขอคำพยานนี้ถวายเกียรติพระเจ้า ขอบคุณค่ะ